สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูสวนผักที่มหาวิทยาลัยพะเยากันนะคะ ต้นแรกที่จะพาทุกคนไปดูก็คือต้นมะเขือเปราะนั่นเองค่ะ ตอนนี้ผลของมันกำลังอ่อนๆเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูกวางตุ้งกันเลยค่ะ
มันเริ่มมีดอกแล้วทุกคน แต่น่าจะเก็บไปแล้วหลายรอบ ดู หลักฐานในการเก็บไปแล้วหลายรอบ นี่ก็จะเป็นโซนของพริก พริกก็เริ่มเป็นเม็ดแล้วนะทุกคนดู มีทั้งดอกแล้วก็มีทั้งเม็ดด้วย คือต้นมันสมบูรณ์แบบมาก เขียวมากทุกคนดูนี่ ซูมให้ทุกคนดูไปเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนของผักบุ้งนะคะ ดูน่ากินมาก คือแบบมันเขียวแล้วก็มันอ่อนมาก วันนี้ได้อีกแล้ว ได้อีกกำ คือมันยังอ่อนอยู่ใช่ไหม มันก็เลยดูสวย นี่ก็จะเป็นแตงกวา มันกำลังจะเป็นลูกแล้วทุกคน แต่มันยังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะว่ามันยังเป็นลูกไม่ครบ ทุกคนเห็นไหมลูกมัน คือครั้งนี้เรามาไม่เสียเที่ยวอะ โซนนี้ก็จะเป็นฟักทอง มันเพิ่งจะเริ่มออกดอก แล้วกำลังจะกลายเป็นลูก คือมันสวยมากทุกคน ครั้งที่แล้วเรามาแล้วมันยังเล็กอยู่ใช่ไหม ดูครั้งนี้ มันโตเต็มวัยแล้ว จริงๆมันโตได้กว่านี้อีกนะ ดูสวยมาก